ให้คุณจัดเตรียมร่างกาย เพื่อการฟังคลิปเสียงนี้ ให้อยู่ในท่าที่สบายและผ่อนคลายที่สุด โดยปราศจากการรบกวนใดๆทั้งสิ้น และหลับไปพร้อมๆกับการฟังคลิปเสียงนี้ได้เลยนะคะ เพราะจิตสำนึกหลับ แต่จิตใต้สำนึก ยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลา คลิปเสียงสั่งจิตนี้ เป็นคลิปเสียง ที่นำพาให้จิตใต้สำนึก ตัดขาด และชำระล้างพลังงานลบ ที่มีนิสัยตกค้าง มาจากอดีต มาจากบุคคลในครอบครัว และมาจากบุคคลรอบข้าง ที่คุณได้รับการซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สบายๆ ต่อไปนี้ เป็นกระบวนการที่จะนำพาให้ร่างกาย เข้าสู่การผ่อนคลายอย่างล้ำลึก ด้วยลมหายใจที่ละเอียด ช้าๆ อ่อนโยนและเบาสบาย หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกยาวๆ และนำความรู้สึก มาอยู่กับลมหายใจ ทุกครั้งที่สูดลมหายใจเข้า สัมผัสได้ถึงออกซิเจน ที่เดินทางเข้ามากระทบกับจมูก และเดินทางเข้าสู่ปอด เพื่อส่งต่อให้กับอวัยวะ หายใจเข้า กำหนดคำว่าผ่อนคลาย หายใจออก กำหนดคำว่า เบาสบาย อยู่กับลมหายใจเข้า และหายใจออกอย่างนี้ ไปสักครู่นะคะ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของคุณ เข้าสู่ความสงบ สู่ความนิ่ง และว่างเปล่า หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออก สบาย หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออก สบาย แค่เพียงคุณรู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายของคุณ ผ่อนคลายทันที ให้จินตนาการว่า คุณยืนอยู่ที่ริมทะเลยามเย็น มีพระอาทิตย์ส่องแสงแดดอ่อนๆ ทอประกายไปทั่วท้องฟ้า คุณมองไปที่ริมทะเล คุณเห็นเกลียวคลื่น ที่กำลังพัดกระทบเข้ามาที่ชายหาด เสียงของคลื่น ทำให้คุณผ่อนคลาย และมีความสุขมาก ฝ่าเท้าของคุณ สัมผัสกับผืนทรายที่ขาว สะอาดตา ฝ่าเท้า สัมผัสได้ถึงความละเอียด ยิ่งทำให้คุณผ่อนคลาย มองสำรวจไปบริเวณรอบๆ เห็นความสวยงามของบรรยากาศ และสถานที่แห่งนี้ เก็บภาพความสวยงาม ของเกลียวคลื่น และสถานที่บริเวณรอบๆ ที่มีทั้งเสียงนก คอยขับกล่อม มีเสียงเกลียวคลื่น ที่ผสานกัน ดุจท่วงทำนอง ของบทเพลง ที่นำพาให้คุณผ่อนคลายอย่างล้ำลึก ในขณะที่คุณยืนอยู่ที่ริมทะเล หาดทรายส่วนตัวนี้ คุณกำลังเดินไปตามผืนทราย ด้วยเท้าเปล่า ฝ่าเท้า สัมผัสถึงความละเอียดของเม็ดทราย การก้าวเดินแต่ละก้าว ดูดซับความกลัว ความกดดัน ที่เกิดขึ้นอยู่กับคุณในขณะนี้ ให้คุณเดิน ไปหาเก้าอี้ชายหาด มันอยู่ใกล้ๆตัวคุณ คุณกำลังเอนกายลงนอนอย่างช้าๆ สบายๆ แม้ในขณะที่คุณนอนลงไปแล้ว ฝ่าเท้า ยังคงสัมผัสกับผืนทราย ผืนทรายแห่งนี้ เป็นผืนทรายแห่งการบำบัด คุณหลับตาลงอย่างผ่อนคลาย เพียงแค่คุณคิดว่าผ่อนคลาย ทุกส่วนในร่างกาย ผ่อนคลายอย่างล้ำลึก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จิตสำนึก ดิ่งลึกสู่ภวังคจิต จิตใต้สำนึก พร้อมขึ้นมารับคำสื่อสาร ทุกถ้อยคำ ทุกประโยค ต่อไปนี้ ให้จิตใต้สำนึก ทำการค้นหาเรื่องราวในอดีต ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัว ที่จิตใต้สำนึก ได้ซึมซับพลังงานลบ ซึมซับความคิด และพฤติกรรมด้านลบ ที่ขัดขวางพลังงานแห่งความรัก ความอบอุ่นในจิตใจ ขาดความอบอุ่น มีแต่ความโหยหา ห้า ให้จิตใต้สำนึก ได้ชำระล้างพลังงานลบ นิสัยที่ติดค้างมาจากอดีต สภาวะอารมณ์ด้านลบ ที่ซึมซับมาจากอดีต มาจากบุคคลในครอบครัว บุคคลรอบตัวที่ใกล้ชิด ที่ได้ซึมซับพลังงานลบเหล่านั้น เข้ามาโดยไม่รู้ตัว สี่ พลังงานเหล่านั้น ความคิดลบเหล่านั้น ความขาดแคลนความอบอุ่น ขาดแคลนความอ่อนโยน ขาดแคลนความรักที่บริสุทธิ์ ให้แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานสีดำ ให้จิตใต้สำนึก แปรเปลี่ยนพลังงานทั้งหมดเหล่านั้น เป็นพลังงานสีดำ ที่กำลังไหลเคลื่อนลงไป จากศีรษะ เคลื่อนไหลลงไปสู่ฝ่าเท้า และกำลังไหลออกจากฝ่าเท้า ลงสู่ผืนทรายแห่งการบำบัด ไหลออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตั้งแต่ศีรษะ ผ่านใบหน้า ลำคอ ลำตัว ลงไปบริเวณท้อง ลงไปที่หัวเข่า ไหลผ่านออกจากฝ่าเท้าลงไปสู่ผืนทราย อย่างอ่อนโยน เบา สบาย สัมผัสได้ถึงพลังงานสีดำนั้น กำลังไหลออกไปสู่ผืนทราย จนผืนทรายบริเวณนั้น กลายเป็นสีที่เข้มขึ้น กลายเป็นสีดำ ไปทั่วบริเวณที่นอนอยู่ นั่นหมายถึงว่า พลังแห่งผืนทรายบำบัดนี้ ได้ทำหน้าที่ ดูดซับสิ่งที่ตกค้างคาใจ สิ่งที่เป็นพลังงานลบ ออกจากร่างกาย จิตใจ และจิตใต้สำนึกได้อย่างยอดเยี่ยม สอง ให้จิตใต้สำนึก ลบล้างสภาวะอารมณ์เก่าที่เป็นด้านลบ ที่แฝงอยู่ในทุกอนูเซลล์ ทั่วระบบประสาท ได้อย่างยอดเยี่ยม ให้นำสภาวะที่ต้องการปลดปล่อยนี้ ไหลเคลื่อนออกไปสู่ฝ่าเท้าได้อย่างสะอาด หมดจด ต่อไปนี้ ให้จิตใต้สำนึก ชำระล้างนิสัยเก่าที่ติดค้าง มาจากอดีต ชำระล้างสภาวะอารมณ์ด้านลบ ที่ซึมซับมาจากอดีต ให้จิตใต้สำนึกลบล้างพลังงานเหล่านั้น ให้สูญสลาย ออกไปจนหมดสิ้น ต่อไปนี้ ให้จิตใต้สำนึก ชำระล้างพลังงานลบ ที่มีนิสัยติดค้างมาจากอดีตทั้งหมด สภาวะอารมณ์ด้านลบทั้งหมด ที่ได้ทำการค้นหา ที่ได้ทำการปลดปล่อย ออกไปจากร่างกาย จิตใจ และจิตใต้สำนึก ให้ข้อมูลเหล่านั้น สูญสิ้นมลายหายไป ออกไปจากความทรงจำ ไม่หลงเหลือข้อมูลใดๆด้านลบทั้งสิ้น ยิ่งคิด ยิ่งนึก ยิ่งคิดเท่าไหร่ ก็คิดไม่ออก ยิ่งนึกเท่าไหร่ ก็นึกไม่ออก ให้สูญสลายหายไปชั่วนิรันดร์ เพราะพลังงานเหล่านั้นทั้งหมด ได้ไหลลงสู่ผืนทรายเรียบร้อยแล้ว ไม่หลงเหลืออยู่ในร่างกาย และจิตใจ อีกต่อไป หนึ่ง ขณะนี้ มีเกลียวคลื่นกำลังซัดเข้าหาฝั่ง กำลังพัดพาพลังงานลบเหล่านั้น ที่ถูกผืนทรายดูดซับออกมาจากร่างกาย จิตใจ ความรู้สึก และฐานข้อมูลแห่งจิตใต้สำนึก เกลียวคลื่น กำลังสลายพลังงานลบทั้งหมด พร้อมกับเกลียวคลื่น โดยไม่หวนกลับคืนมาอีกต่อไป สลายพลังงานลบเหล่านั้น ให้หมดไปพร้อมกับเกลียวคลื่น โดยไม่หวนกลับคืนมาอีกต่อไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลบ ล้าง สลายออกไปไม่หลงเหลืออีกต่อไป นับจากนี้ มีเพียงความสุข ที่อยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจที่เข้มแข็ง สิ่งใดก็ตาม ที่สร้างความกังวลให้กับจิตใจ สิ่งใดก็ตาม ที่สร้างความกังวลให้กับจิตใจ ให้จิตใต้สำนึก ลบล้างออกไปทันที ลบล้างออกไปพร้อมกับลมหายใจ เพียงแค่คุณหายใจเข้า นำพลังปราณเข้าไปห่อหุ้มกับความกังวล พลังงานที่ไม่เป็นประโยชน์ สลายออกไปพร้อมกันทันที สลายออกไปพร้อมกับลมหายใจออก ทันที นับจากนี้ ให้จิตใต้สำนึก บันทึกข้อมูลคำสั่งจิต ใช้ชีวิตด้วยความเบาใจ ใช้ชีวิตด้วยความวางใจ และเข้าใจในธรรมชาติ ของแต่ละบุคคล ใช้ชีวิตด้วยความสดชื่น เบิกบาน จิตใต้สำนึก บันทึกคำสั่งจิต บันทึกข้อมูลทั้งหมดนี้ ได้อย่างยอดเยี่ยม และตรงประเด็น ให้จินตนาการว่า ขณะนี้ มีแสงสีเขียว เคลื่อนลงมาจากท้องฟ้า เป็นแสงสีเขียวแห่งความรักที่บริสุทธิ์ บริบูรณ์ กำลังไหลเคลื่อนลงมาที่กลางศีรษะ ประตูแห่งการเชื่อมต่อกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งความรักของจักรวาล กำลังเคลื่อนลงมาสู่จักระที่สี่ ศูนย์พลังแห่งความรัก ให้จิตใต้สำนึก ขึ้นมาทำงานร่วมกับแสงสีเขียวนี้ หล่อหลอมเป็นพลังงานแห่งความรัก ที่ยิ่งใหญ่ ที่ทรงอานุภาพเหลือประมาณ ด้วยพลังงานแห่งแสงสีเขียว พลังงานแห่งต้นกำเนิดของความรัก กำลังเยียวยาหัวใจ ให้เกิดความอิ่มฟู กำลังเติมเต็มหัวใจ ให้พบกับความอบอุ่น ให้พบกับความอ่อนโยนของจิตใจนี้ นับจากนี้ ให้อภัยตนเอง และให้อภัยผู้อื่นด้วยใจจริง จิตใต้สำนึกสามารถยกโทษ และให้อภัยผู้อื่นด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตา ด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยน ให้พลังงานเหล่านี้ เป็นแสงสว่างนำพาชีวิต ให้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางที่เหมาะสม ถูกที่ถูกเวลา นับจากนี้ อนุญาตให้พลังงานแห่งความรักที่สถิตอยู่ในกาย เป็นพลังแห่งการนำทาง การดำเนินชีวิต ทุกช่วงจังหวะชีวิต อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุข ด้วยความอบอุ่นทางร่างกาย ทั้งจิตใจ ขณะนี้ จิตใต้สำนึกตระหนักรู้แล้วว่า ร่างกายและจิตใจนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความอ่อนโยน ความอบอุ่น เพราะเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรัก ของจักรวาลที่สถิตอยู่ในร่างกายและจิตวิญญาณ อย่างสมบูรณ์ พลังงานแห่งความรักที่บริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่ในกายนี้ เป็นสนามพลังงานแห่งความรัก ที่มากด้วยความเมตตา ที่มากด้วยความอ่อนโยน สามารถสร้างความสดชื่น ให้กับตนเอง สร้างความรักให้ตนเอง ในแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสม ใช้ชีวิตด้วยความสดชื่น เบิกบานด้วยจิตใจที่อิ่มเอม นับจากนี้ กายและจิตนี้ คือคนใหม่ในร่างเดิม ในเวอร์ชั่นที่พลังงานสูง มีทัศนคติเชิงบวก มีหัวใจที่เบิกบาน นับจากนี้ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยสติที่รู้ตัว ใช้ชีวิตด้วยสติที่รู้ทันอารมณ์ ใช้ชีวิตด้วยสติ เป็นพลังงานที่ส่งเสริม และสนับสนุนให้คุณได้พบกับความสุข เป็นพลังที่ทำให้ชีวิต ได้พบกับความสดชื่นเบิกบาน สู่ความโชคดีในทุกมิติ ขอให้ข้อมูลทั้งหมดนี้ ฝังลึกลงไปสู่คลังสมอง คลังปัญญาคลังสมบัติ ฝังลึกอย่างแนบแน่นสนิท ขอให้พลังงานแห่งความรักความปรารถนาดี พลังงานความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมด ที่คุณเคารพนับถือ ให้เป็นพลังงานที่เคลื่อนเข้ามาสู่จักระที่เจ็ด เคลื่อนลงสู่ฐานแห่งจิตใต้สำนึก เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ผสมผสานกับพลังแห่งจักระที่สี่ ให้เป็นพลังงานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่นำพาให้ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ได้พบกับความรัก ตามสิ่งที่ปรารถนา ตามสิ่งที่ได้โปรแกรมจิตนี้ทุกประการ หายใจปลอดโปร่งโล่งสบายตลอดเวลา นับจากนี้ คุณคือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ในความรักที่อบอุ่น อิ่มเอม เบิกบาน อุดมสมบูรณ์ในด้านความรัก และพร้อมที่จะแผ่ขยายความรักนี้ ให้กับเพื่อนมนุษย์ ให้กับทุกสรรพชีวิต อย่างไร้เงื่อนไข ให้ข้อมูลทั้งหมดนี้ ฝังลึกลงไปอย่างมั่นคงถาวรตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ